เชิญนะครับที่
ครับพี่น้องนะครับคือบรรยากาศนะครับ
คณะกรรมการตั้งอยู่ที่โต๊ะกองอำนวยการนี่ครับ ครับผู้ใดอยากจะได้พานะครับย่างอยู่แล้วนะพา ครับพาเครื่องย่างโยครับรุ่นคุณไพ่99 บาท199ครับมีอยู่2รุ่น ครับ ทวีศักดิ์เอากุญแจไปเปิดห้องให้อาจารย์หนาว ได้เลยบอกครับพระ ผู้ใดอยากจะได้พระนะครับไปบูชาไปฝาก ตอนลูกตอนหลาน99 199บ่ได้แจกนะครับบูชา
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าครับ หาแนวห่มเด้อหลวงพ่อ ไม่ออกกระได ก็ออกกระได นะครับโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับ ให้รอพวกพระอาจารย์สักคน ระวังไฟนะครับระวังไฟสำคัญคือไฟฟ้า ไฟฟ้ากับน้ำไม่ค่อยถูกกัน นะครับ
ไงผมว่าไหนดิ
ไปแม่บักเป็กเมื่อบาน
ป๋าป๋าป๋า ป๋าป๋าป๋า
เอาดิ
สันก่อนสันก่อน
บูซ่า199 200พอดี ยังมีโอกาสอีกเยอะนะยังมีโอกาสอีกนะ ญาติธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ให้นั่งน้ำแน่นี่
โอ้
หมดหรอ
หลานผู้ใดหลานแม่เจ้าผู้ หลานชมพู่ น้องชมพู่ไปกับพ่อหรือยัง พ่ออยู่ไหนล่ะ ครับเอา
น้องชมพู่ไปกับปู่หรือยังลูก
ขอแล้วแม่ขอแล้ว
มากับย่าแล้วหนูไปไหนลูกปู่เอาหลานหน่อยเด้อหาไม่เจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกับพ่อ อ้อยก็เอาเด้อ แต่ว่าไม้ไผ่หาเบาครับมันหนัก อ้อยเอาได้ไม้ไผ่ก็ต้องเอาเด้อครับเด้อ ไม้ไผ่เนี่ย
นี่คือความยิ่งใหญ่ของพิธีอาบน้ำพระจันทร์นะ
ขออำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงได้ไม่น้อย พี่น้อง จงรับอานิสงส์ไปทอๆกัน ใครที่ได้น้อยได้หลาย ควรบ่ เอาขวดให้เลย เอาเลยครับ ไฟฟ้าครับไฟฟ้า บ้านผมเอิญซื้อพี่น้องนะครับไฟฟ้าให้ระวัง มีสนาอยู่ใส่ตัดเอาแล้วก็ฟ้าออกมา เนื่องจากไฟฟ้าเป็นของคู่กันกับน้ำ นะฮะของคู่กันกับน้ำ โอ้ยายแปรมานี่พญาอุดอาบน้ำให้ลูกให้หลานปุ๊บนะ ขอให้ร่ำให้รวย ที่เราสำหรับขันนะครับเป็นวัตถุมงคลครับอยู่กับผู้ใดผู้นั้นก็ถือเมื่อ เป็นวัตถุมงคล ปีหน้าหาใหม่ <laughs> เป็นวัตถุมงคล นะ ผู้ใดได้ขันไปแล้วก็แนบใส่เอิกไว้ ไปใส่เงินใส่คำไปแม่ต้องดีกับหมอยินดีกับขอให้โชคดีเด้อ นะครับขอให้โชคดี ปีหน้าพ่อกันอีกขนาดตาสดใสขึ้นเรา
ยายน้อยเปิดไฟน้ำเลยครับเปิดไฟน้ำเลยนะเปิดไฟก่อนก็ได้ครับ
โอ้นั่นแหละเป็นบุญเฮา
เดี๋ยวไม่ได้ถึงน้ำ
เด็ดร่วมกันพี่น้องทั้งมวง30พี่น้องทั้งข้อวังพี่น้องทั้งย่างชุ่มพี่น้องทั้งมหาชนะชัยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โดยสวัสดิภาพพี่น้องจากกรุงเทพ รถผู้ใดครับ โอ้พระเยท่านด้วยครับ ให้รอที่หน้าประตูนะครับ พระอาจารย์มาหรือยังครับพระเดชพระคุณเจ้าคณะตำบล นะครับรถล่ออยู่ด้านหน้าเลยครับพระอาจารย์ 99นะครับ99 100ไม่ต้องทอน อ้าวสาธุ นี่หนึ่งองค์ นะครับหลังจากวันนี้ไปนะครับ